นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าเฟิร์นรดน้ำนะ แล้วเฟิร์นก็เห็นน้องบอนอีเหนาที่เราใส่กระถางไว้นะคะ น้องเขาไม่ค่อยโดนแดดอะสภาพเขาเลยสะงอกสะแงกไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เฟิร์นก็เลยทำการย้ายออกมานะ เดี๋ยวเมื่อกี้เฟิร์นผสมดินไปนะคะ แล้วก็ ผสมกับกากกาแฟไป เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องหาต้นไม้เนี่ยไปเปลี่ยนกระถางนะ เพื่อที่น้องเขาจะได้เติบโตต่อไปนะคะ ต้นแรกที่เฟิร์นจะเอาไปได้แก่ต้นนี้นะคะ พูดถึงต้นเนี้ย จงอางด่างเฟิร์นเปลี่ยนไปต้นหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าต้นนี้คือมาพร้อมกัน น้องยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเฟิร์นวางไว้ก่อน เดี๋ยวเฟิร์นไปหาต่อนะคะ ได้หนึ่งต้นแล้ว เอามาหากันนะ ต้นไหนอีกนะ ต้นนี้หูช้างด่างน้อยนะคะ จริงๆมันเป็นต้นเดียวกับไอ้ที่ต้นที่เฟิร์นเอาใส่เข่งที่มีหน่อออกมานะ เฟิร์นก็จะใส่ขยายใส่เข่งเหมือนกันนะต้นนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหาก่อนนะว่าต้นไหนควรจะต้องไปเปลี่ยนกระถาง ต้นนี้ยังนะคะ รากก็ยังไม่ทะลุนะ ไหนดูบอนหลวงปู่ทิมสิ บอนหลวงปู่ทิมนะคะ รากลงบ้างแล้ว แต่ว่า ก็ยังถือว่าอยู่ในกระถางนี้ได้นะ ยังไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่ ต้นนี้เหมาะ ต้นนี้เหมาะ ช้างเหลืองนะคะ ต้นนี้เหมาะนะคะ น้องช้างเรา ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางให้เยอะ ก้ามกุ้งก็เหมาะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก้ามกุ้งเราต้องทำคลิปที่เป็นแช่กาบมะพร้าวในน้ำนะคะ นี่ อันนี้ก็เหมาะนะคะ น้องหูช้าง นะคะ 3ต้นแล้วนะ เราจะเอาต้นไหนอีกดี เล็งกันนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องไปแช่กาบมะพร้าวไว้ด้วยนะ เพราะว่ามีอีกหลายต้นเลยที่ต้องเอาออกไปเนาะ เดี๋ยวอันนี้เฟิร์นจะย้ายอีเหนาด้วยเนาะ แทนแดน เราได้น้องช้างมาเยอะมากเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเฟิร์นจะดูให้ซูมให้ดู นี่ น้องช้างนะคะ เราได้มา 1 2 3 4 5 6 6 เชือกด้วยกันนะคะเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีจงอางด่าง อันนี้เราก็จะเป็นโซนดินก่อน แล้วเดี๋ยวระหว่างเนี้ยเฟิร์นจะไปแช่กาบมะพร้าวไว้รอด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อด้วยต้นไม้โซนที่เป็น พวกซิงโกเนียมนะคะ ที่จะชอบแบบ พวกกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวสับไม่ชอบดินนะ เดี๋ยวเฟิร์นย้ายต้นไม้ก่อนนะ และแล้วเฟิร์นก็ย้ายทุกต้นมาจนครบนะคะเพื่อน เฟิร์นก็จะเอาต้นนี้มาด้วยนะ ต้นนี้คือช้ำน้ำเยอะมากนะคะ ตอนแรกใบน้องสวยมาก แต่คิดว่าดินคงจะแน่นไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาปรุงดินใหม่นะคะ ดินที่มีน่าจะไม่พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นต้องผสมเพอร์ไลท์ผสมอะไรเข้าไปใหม่นะคะ ก็ได้ทั้ง6-7เชือก มีทั้งด่างและไม่ด่างนะคะ นี่ดู อันนี้ด่างเยอะอยู่นะ จะบอกว่าบางอันก็เป็นแม่เดียวกันนะคะ บางอันก็ซื้อมาลุ้นด่างนะคะ ถามว่าลุ้นด่างเนี่ย บางทีอ่ะมันไม่ด่างนะเพื่อนๆ คือไม่ด่างก็ไม่ด่างนะคะ ถ้าถามว่าโตแล้วซื้อมาลุ้นด่างเนี่ย ก็บางทีก็ไม่ด่างจริงๆนะคะ ครั้นลูกจะออกมาด่างก็โอกาสน้อยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อต้นไม้เนี่ย ซื้อด่างมาเลยจบนะคะ ง่ายกว่านะคะ อันนี้ถ้าโตน่าจะด่างสวยอยู่นะต้นนี้ ถามว่าต้นเนี้ย จะบอกอะไรให้นะเพื่อนๆ เนี่ย <laughs> มันมาคู่กันนะ อันนี้เป็นหน่อของต้นนี้ แต่น้องโตช้ามาก เพราะว่าเฟิร์นเอาใส่กระถางไว้ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ดำเนินการให้น้องเนี่ยโตขึ้นนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นผสมดินใหม่นะ ดินเนี่ยเฟิร์นก็จะใช้อีกสูตรหนึ่ง อันนี้มีกากกาแฟเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ แล้วดินอ่ะมันค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามันจะช้ำน้ำง่าย เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาเพอร์ไลท์มาใส่นะคะ เรามาดูสูตรในการปรุงดินกันบ้างนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรลับของเฟิร์นเองนะคะ ถ้าเฟิร์นจะเลี้ยงไม้ด่างนะคะ ที่มีสีเหลืองสีอะไรเข้มๆ เฟิร์นจะใช้สูตรเดียวกับบอนกระดาษนะคะ ซึ่งเฟิร์นทดลองแล้ว Pink Princess เองเนี่ย ขนาดมะม่วงร่วงลงไปใส่กระถางนะคะ ดินมีความเปรี้ยว ใบยังออกมาสีชมพูสดเลย ทีนี้เฟิร์นจะเปลี่ยนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ให้น้องเนี่ยมีความสีสดจัดจ้านนะคะ เฟิร์นแอบผสมใบมะขามลงไปนะคะ 1 ใบมะขามเนี่ยช่วยเรื่องในการแบบ สีด้วย 2 ก็คือช่วยในแบบให้ดินมีความโปร่งนะคะ แล้วก็ในเนี้ยจะมีแบบกาแฟนะคะ ที่เฟิร์นผสมเหลือจากครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะคะ มีปุ๋ยออสโมโคสอีก มีสตาร์เตอร์จีนะคะ ที่ช่วยให้ กันวัชพืชนะคะ ก็ผสมลงไป แล้วก็เศษวัชพืชต่างๆ แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะคะ ให้น้องเขาโปร่งๆเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้กันให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูทีละต้นนะว่ารากเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นลืมอีกนิดนึง เมื่อกี้เฟิร์นแช่กาบมะพร้าวไว้สำหรับซิงโกเนียมนะ เฟิร์นจะผสมเพอร์ไลท์ไปหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากน้องช้างเนี่ย จริงๆถ้าใครมีหินภูเขาไฟก็ผสมได้เหมือนสูตรพี่บอยนะ แต่เฟิร์นอะ ใช้เพอร์ไลท์เพราะว่าที่บ้านเฟิร์นหินภูเขาไฟหมดนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเนาะ save cost แล้วก็ใช้เพอร์ไลท์ผสมไปด้วยนะคะ ขอเฟิร์นผสมดินแป๊บนึง ว่า นี่นะคะ เฟิร์นผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็เฟิร์นแบ่งดินมาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเริ่มจากกระถาง ใบนี้ก่อนนะคะ นี่เฟิร์นใช้ดินสูตรของเฟิร์นนะ มีใบมะขาม มีดิน มีใบก้ามปูนะคะ มีกากกาแฟนะคะ มีกากกาแฟมีอะไรต่างๆนะคะ นี่นะคะ เข่งที่เราจะเอาใส่นะคะ วันนี้น้องจะได้อยู่ในบ้านใหม่สีแดงนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาดินใส่ไปนะคะ สักครึ่งกระถางนะ เพราะว่าน้องเขาต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เฟิร์นก็จะเปลี่ยนไปเลย น้องเขาจะได้โตไวๆนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาออกจากกระถางแล้วเฟิร์นเอารากให้ดูนะ นี่นะคะเพื่อนๆ รากนะคะ น้องหูช้างด่างที่เฟิร์นเอาออกมานี่ต้นนี้นะ น้องเขาก็ช้ำน้ำเพราะว่าอะไรข้างใต้เขาเป็นกาบมะพร้าวด้วยนะ เฟิร์นก็เพิ่งเห็นนะคะเนี่ย เจ้าของเก่าเขาลองกาบมะพร้าวมานะคะ ก็มันก็จะมีเพอร์ไลท์นะ อยู่รากเต็มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ ในตะกร้านี้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาดินกลบนะ นี่เป็นดินสูตรของเฟิร์นเอง เดี๋ยวเฟิร์นลอง ให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องหูช้างนะคะ ต้นนี้โหพอใส่กระถางเข่งปุ๊บ ดูต้นใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ น้องหูช้างของเรา เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนต้นต่อไปกันนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยหลายต้นเลยนะ เรามาต่อกันที่ต้นหน่อต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่เข่งเหมือนกันนะต้นนี้ นะคะ เพื่อนๆเฟิร์นจะให้ดูอะไรนะคะ สาเหตุที่หูช้างต้นนี้ไม่ค่อยโตนะ หนึ่งตอนแยกอ่ะ อาจจะแบบ น้องเขาอาจจะแยกมาแล้วแบบ เหมือนแผลเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่ารากเขาอ่ะไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะดูสิ แล้วก็ดินอ่ะมันเป็นเพอร์ไลท์มากเกินไปนะคะ ซึ่งบางทีมันก็ร่วนเกินไป มันทำให้ไม่ได้รับสารอาหารนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเขาเนี่ยไปใส่ใน ตะกร้าสีแดงบ้านใหม่ของเขานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาใส่ดินก่อนนะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ เพื่อนๆดู เห็นไหม เราก็จะใส่ดินถมโคนน้องเขานิดนึง เพราะว่ารากเขาไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าต้นเนี้ย พอผ่านไปสักพักน้องเขาจะเติบโตแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะอัปเดตให้ดูเลยเนาะ เราไปต้นต่อไปกันดีกว่า เรามาอัดน้องต้นต่อไปกันเลยนะคะ น้องต้นต่อไปก็จะเป็นต้นด่างนะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเลือกต้นใหญ่มาก่อน เราก็จะใช้กระถางไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อน ไซส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไซส์ใหญ่เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเข้าได้พอดี ชึบ นี่นะคะ เราก็จะเอาดินใส่กระถาง นี้เฟิร์นจะสาธิตต้นแรกให้ดูนะ เราก็จะเอาดินใส่กระถาง ใส่เข้าไปประมาณนี้นะคะเพื่อน ประมาณนี้เสร็จเราก็จะเอาน้องเนี่ยออกจากกระถางนะคะ ดูสิ ออกจากกระถาง เราก็บีบกระถางนิดนึงนะคะ ดูรากน้องเขาเยอะแล้วนะ เราก็จะเอาน้องเขาลงไปนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่ากระถางอ่ะจะไม่ได้ใหญ่ กว่าต้นน้องเขาเกินไปนะคะ เนี่ยมันจะแบบ ถ้าใหญ่เกินไปมันก็จะคุมน้ำไม่อยู่นะ เราก็ใช้ดินอันเดิมเลยนะคะ สำหรับทำน้องเขา ใส่เข้าไปนะคะ กดลงนิดนึง นะคะ เดี๋ยวต้นโคนนิดนึง กดลงนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวรดน้ำปุ๊บน้องเขาก็จะยุบลงอีกหน่อยนึงนะคะ โอเค เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ1ต้น ต่อมานะคะ เป็นต้นหูช้างด่างเหลือง อันนี้ด่างชัดนะ ดูสิ อันนี้ด่างชัด เดี๋ยวเราย้ายลงกระถางปุ๊บเดียวเลยเนาะ เขาก็จะโตไวเลยนะคะ เราใส่กระถางต้นใหญ่หน่อยดีกว่าอันนี้นะ อันนี้เฟิร์นใส่กระถางใหญ่หน่อยนะ เรามาดูรากน้องเขากันนะคะ ให้ดูราก ชุบ นี่เฟิร์นใส่เพอร์ไลท์เยอะนะ เพราะว่าตอนเด็กๆน้องเขาแบบช้ำ ช้ำเขาเรียกว่าอะไรอะ ขุดหน่อออกมานะคะ เป็นหน่อแรกๆที่เฟิร์นขุดนะ เฟิร์นก็ไม่ค่อยเก่งนะตอนนั้น ก็ยังกลัวๆกล้าๆนะคะ พอเถอะเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟเยอะ น้องเขาก็จะไม่ได้โตเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเขาก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะ พอมองอันนี้ก็กำลังดีนะคะ ดีกระถางใหญ่หน่อยน้องเขาจะได้โตไวๆนะคะ นะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งต้นนะ เรามาดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ ต้นต่อไปคือต้นนี้นะ อันนี้น่าจะซื้อมานะคะ เพื่อนๆ ซื้อมาในเว็บ ต้นที่แบบเหมือนเขาปั่นเนื้อเยื่อมานะ เฟิร์นไม่แน่ใจน่าจะใช่ ลุ้นด่าง คือไม่ต้องลุ้นหรอกเพื่อน ไม่ด่างอะ ดูแล้ว นะคะ เราก็เลี้ยงจนโตก็ไม่รู้จะด่างเปล่า เดี๋ยวรอดูลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระถางไปนะคะ ขยายน้องไปเรื่อยๆนะ โห สำหรับต้นนี้นะคะ รากแบบปังปุริเย่มากนะคะเพื่อน ดูสิ สุดยอดมาก รากเยอะมากนะคะ หวังว่าน้องเขาจะโตไวนะ เดี๋ยวใส่ดินก่อน เรียบร้อยนะคะ เราก็นำดินใส่เรียบร้อยนะคะ สวยงามมาก พอใส่ต้นแบบ เอากระถางเล็กมาใส่ต้นเนี้ย ดูสิ ดูน่ารักเชียว ดูโตเนาะ เดี๋ยวเรา ไปต้นต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวต้นนี้ไปเก็บก่อนนะ เรามาถึงต้นนี้กันบ้างนะคะ ต้นนี้ก็ เหมือนซื้อมาลุ้นด่างนะ ถ้าเป็นกระถางใสๆอย่างเงี้ยส่วนมากเฟิร์นจะซื้อมานะคะ เป็นต้นเล็กๆแล้วมาลุ้นด่าง แต่ไม่ด่างนะ ซื้อมาหลักร้อยนี่แหละ ประมาณ 200-300ได้ละมั้ง 200-300นะคะ เอามาลุ้นก็ไม่ด่างนะ แต่ว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อปั่นมานะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกระถางน้องกันนะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม เพื่อนเห็นไหม นี่ ไข่ช้าง นี่ไข่นะ โอ้โห ต้นแค่นี้มีไข่แล้วอะ ต้นเขาสมบูรณ์จริงถ้าอย่างนั้นอะแต่ว่าเฟิร์นจะไม่ดึงออกนะ เฟิร์นก็จะเอาน้องอะเขาไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาเข้ากระถางไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ของเรานะ ใบน้องเขาที่เกิดมาใหม่หงิกๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ด่างนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอน้องเขาโตแล้วใบด่างอาจจะเปิดมาก็ได้นะ รอดูนะ ต่อมานะคะเพื่อนๆมาต้นนี้กันบ้างนะคะ เพื่อนเห็นไหม นี่ต้นนี้คือเมื่อกี้นะคะ กล้องหล่นทับนะกล้องมือถือเฟิร์นนี่แหละหล่นทับหักนะคะ เป็นใบด่างนิดนึงด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็แตกใบใหม่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิดรากต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะ มาแล้วนะคะสำหรับรากของต้นนี้นะ รากฝอยจะถามว่ารากก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่รากเยอะแล้วนะสำหรับต้นนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนกระถางน้องเขาแล้วเนี่ยคงจะดีขึ้นนะ น้องเขาจะได้โตไวๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวใส่กระถางก่อนนะ แทนแดนสำหรับต้นนี้นะคะ ก็เปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆรอเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปรวมกับต้นอื่นๆก่อน ชึบ โห ดูช้างเราได้ยกโขลงเลยนะคะวันนี้ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะคะ 9 ต้น แต่ว่าต้นใหญ่เนี่ยเราทำคลิปแยกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูได้นะคะ 9 ต้น <coughs> เพื่อนๆสนใจต้นไหนบอกได้นะ ราคาไม่แรงนะคะ ทักถามกันเข้ามาได้ แต่ว่าต้นนี้เรายังไม่ขายนะ เพราะว่าใบน้องเขาช้ำอยู่นะคะ รอน้องเขาฟื้นตัวก่อนนะคะ นี่ลายสวยๆเลย มีไข่ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นไหม มีไข่ด้วยนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายไปด้วยน้องหูช้างนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ